เคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ผมจะมาสอนหาดาบโคชิโบใน map moodeng fruit นะครับผมอย่างแรกก็ ต้องลงดันนะครับเราก็คือหลังจากที่เข้าเซิร์ฟมามันจะเกิดแต่หลังจาก1 นาทีนะครับ ก็มันจะหายไปภายใน2 นาที โอเค
Disturbing the peace. Look into my eyes. Now tell me the things you love about behind my back. The tenacity I hold is hard to break down. It's late for
โอเคหลังจากนั้นก็กดลงดันไปนะครับผม โอเค ไม่รู้จะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ โอเคเรามารีวิว skill กันเลยดีกว่านะครับผมก็ เสียงเกียร์แย่วะ ก็โอเค skill แรกนะครับเป็นการ เปิดร่างนะครับผมเปิดร่างตรงนี้แบบนี้ แล้วก็ skill 2เป็นการ มองไม่เห็น skill แรกเป็นการทำอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ skill T เป็นการตัดนะครับเป็นตัดรัว โอเค แล้วพอจบดันมันก็จะ1 นาทีมันจะ teleport นะครับ นี่นะครับก็จะต้องของแบบนี้นะครับ แต่ว่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเอา water เก็บไว้นะ หัวโคชิโปแล้วก็ อะไรวะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ Demon Slayer เลือด นักล่าอสูรนะโอเคหา3อย่างนี้นะครับผม ไอเอา water ไม่ต้องหากันแล้วนะอย่างต่อมาก็ให้มาที่เกาะบอนะครับเกาะที่ผมกำลังยืนอยู่เนี่ยมันจะอยู่ทางนี้นะครับ ทางหลังเกาะแรกนะใกล้ๆทางขวาเกาะแรกนะครับหลังหน่อยแล้วก็มันจะมีไอ้คำว่าบอ island อยู่ข้างบนเกาะนะ โอเค แล้วก็ต่อไปก็ อันนี้ มาที่ ไอ้อะไรตรงนี้แล้วก็ ตีไอ้บอสตรงนี้หาไอ้ Orb Mastery 3%เนี่ยครับโอเค หาไปนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปก็คือ ให้ไปที่เกาะเมืองนะครับ หาเรื่องนะ
Disturbing the peace.
Look into my eyes. Now tell me the things you love about behind
โอเค แล้วก็ให้ตีมอนตามพื้นเนี่ยครับ ไม่ใช่มอนบนตึกนะไอ้มอนตามพื้นนะผู้คนตีไปนะครับผม แล้วก็จะมีโอกาส drop เลือดนะครับผม ก็ไม่รู้กันว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะเพราะไม่มีป้าย โอเค แล้วจากนั้นก็ให้ไปที่เกาะแอสตานะครับผม โอเค นี่เกาะที่มีหัวกะโหลกใหญ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้บอสแอสตาเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับทุกคนมันโคคุชิโบแล้วก็ต้องการหัวของคุชิโบ บูแล้วก็ Demon of Demon Slayer บูแล้วไม่ใช่บัตรไม่ใช่บูทอีสัตว์บัตรDemon Slayer บัตรเลือดนะครับ แล้วก็ออกแบตเตอรี่แล้วก็เลือดปกติ แล้วก็มูเลือดมูซันนะครับผม ก็เลือดมูซันก็หาได้จากการตีไอ้อะไรนะลง dungeon นะครับ ลง dungeon แล้วก็ต้องมีเงิน100ล้าน แล้วก็มี gem 1 ล้านนะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ แล้วก็จะได้ไอ้นั้นนะไอ้อะไรวะ ดาบคุชิโบนะครับผมลืมชื่อไปดาบอะไร คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับฝากไลค์แชร์ใครด้วยเผื่อคลิปต่อไปนะ bye เอารออะไรล่ะ กดไลค์แล้วก็ออกไปดูคลิปปืน